ซั่นก็เว้ากันโดนอยู่ซั่นเพิ่นเลยบอกไปขุดเอากบ
อืม
เอาเสียมให้แล้วไปขุดเอาได้กบตัวหนึ่งว่าซั่น
ครับ
ท่านครับ
อันแม่เป็นจังไดงวดที่แล้วอันได้ตัวใดเกาะ
งวดที่แล้วได้หนึ่งสี่
เออ ฝันจังไดเกาะเราให้ฟังเนี่ยก็ฝัน
ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยเด็ก
อืม
บัดนี้
ฝันว่าเดี๋ยวกลุ่มเล็กหน่อยจิ
แม่นเด็กน้อยแล้วว่าโอ้ลายมือเด็กน้อยยังมางามแท้
ครับ
อืม
เจ้าของก็เลยว่าลายมือเศรษฐีแล้วเป็นจังซี่ซั่น
เออ
ครับ
มันละอันจังมันอุ้มตอนใดมาอยู่เอิกแล้วนะอุ้มจังเสีย
โอ้กอดใส่เอิกไว้
แม่นบัดนี้งวกมาข้างในป้าลายมือนะว่าซั่น
อืม ครับ
ได้ออกมาก็เห็นเขียนเป็นตัวอันตัวเลข
เออ
เขียนคือตัวไว้แล้วก็มีขีดอีกเจ้าของก็เลยว่าคันแม่นเพิ่นบอกเลขก็สี่หนึ่งตู้จอยว่าซั่น
เออเออ
อืม
ก็บอกตู้จอยไปซื้อแต่ก่อนเจ้าไปซื้อไปข่อยบ่มีเงินเจ้าไปซื้อไว้ก่อนว่าซั่น
เออ
บัดนี้ไปสั่งเพิ่นว่าเพิ่นว่าบ่ลงให้
โอ
อื้
ก็เลยบ่ได้
ม
อืม
มื้อเลขออกไปถามว่าน้ำเพิ่นเพิ่นว่าเขากันเขาบ่ให้ว่าซั่นนั่นแหละบ้อกไปแต่ก่อนก่อนพุ่นซั่น
โอ อืมนั่นนั่นเดี๋ยวพ่อไหวทั่วมากบอกพ่อไหวงั้นแล้วอืมอย่าอ่ำเดี๋ยวบาดนี้ <laughs> อ่ำอะไรเนี่ยแห่งว่าซีหนึ่งเต็มเต็มหนึ่งซีเต็มเต็มเลย
แม่นตัวเดียว
อืมตัวเดียวเลย
แขนเป็นแขนเนาะ
ตัวเดียว
อัน เอฟ ซี เพิ่นบอกให้ตามเนี่ยเป็นหยังเลขพ่อจ้อยคือบ่ไปตามไอ้แน่ว่าซั่นว่า
งวดนี้บ่พอตุจอยฝันแล้วแต่ว่า
อืม อืม
ไปไสผู้คน
เออเพิ่นฝันไว้ไหน
มื้อเช้านี้เว้าสู่ฟังอยู่
เออวางไหน
ฝันว่าเพิ่นบอกว่าไปขุดเอากบว่าซั่น
อืม เออ
ก็เลยไปขุดเอาได้กบได้กบตัวหนึ่งแม่น
เพิ่นมาหา
แม่นเพิ่นมาหาตุจอยซั่นก็เว้ากันโดนอยู่ซั่นเพิ่นเลยบอกไปขุดเอากบ
อืม
เอาเสียมให้แล้วไปขุดเอาได้กบตัวหนึ่งว่าซั่น
เออ
อื
ตุจอยเอานะ
ม
เออ
ก็เลยตีให้แล้วเก้าเก้าบ่คือเก้าห้า
โอ้เสียมสิบ่เป็นหนึ่งติ
เออ
จักก็บ่รู้ตีแตะเก้าเก้าหั่นแหล้ว
ตีแต่เก้าเก้าเลย
ได้ครบได้ครบตัวหนึ่ง
แม่น แม่น
อืมเสียมเป็นหนึ่งนี่
แม่นบ่
เออ
คือมันหนึ่งเก้าก็บ่รู้เลยนี่
หนึ่งเก้าเก้าอันเดียว
บ่
เออ
เลขตัวเก้าติ
ตัวเก้าอันแล้วเขาก็ตัดเล่นเอาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าเนี่ยเนี่ยเนาะ
ก็เท่านั้นแหละเว้าสู่ฟัง
เอาหัวขึ้นหัวลงพร้อม
มื้อเช้านี้พอตุจอยเว้าสู่ฟังอยู่
อืมตีเพิ่นฝันดีอีกแล้วตัวนี้อืมไปซื้อลอตเตอรี่ยังบัดนี่
ยังหัวก็เว้ามื้อเช้านี่นึง
โอ้
มันก็ฝันสด
เออ
ฝันเมื่อคืนนี่
แม่น
โอ
หัวก็มาเว้ากันมื้อเช้านี่
้ เออนี่แต่สีดวงดีบาดนี่อืม
ฝันปุ๊บได้ปั๊บ
สามตัว เออฝันปุ๊บได้ปั๊บมาหอดปุ๊บกัดถึงว่าปาดนัดไว้รถบาดนี่ฝันหูความฝันนะรถเนาะอืม
อืม
ครับบ่ฝันมันก็บ่บอกเลยเนาะ
เออ
แม่น
แล้วบัดนี้แม่ปานฝันยังบ่
ฝันอยู่
เออฝันยังไงแม่ปานฝัน
ฝันว่าได้ไปอั่นไปลองเอากุ้ง
อืม
กุ้งก็เต็มด่าง
เออ
เอาขึ้นมาใส่กระคุเต็มคุ
เออ
แล้วบัดนี้มันค้าในด่างก็เลยจับท่อนท่อนลงสั่นไป
เออ
บัดนี้ที่ที่เอาใส่อีกแล้วมือไปโจกขึ้นมา
เออ
มันเป็นกุ้งฝอยเด้แต่ว่ารอบสองมันผัดตาย
เอ้า
อันนี้แม่ปาน
ฝันว่าได้กุ้งอีก
อันนี้แม่ปานฝัน
แม่น
อืม
เอาก็อันเดียวก็พ่อจ่อยตัวนี้
บ่แต่ว่ากุ้งข่อยมันห้าศูนย์
โอ้
อืม
ข่อยเคยถือห้าศูนย์ศูนย์ห้า
เอาแม่น
ฝันลักษณะไหนนี่
แม่นข่อยถือหลายเที่ยแล้วฝันเห็น
อืม
อื
กุ้งน่ะห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ม
มันเป็นกุ้งฝอย
อืม โอ้เขาไม่ปานฝันนี่เป็นกุ้งฝอย
แม่น
กุ้งฝอยกุ้งน้อยนั่นน่ะ
แม่นข่อยก็ตีใส่ อีห้าศูนย์ห้าบ่ซั่น
โอ้
นี่เลยสิซื้อตัวนี้ละไว้นะคันแม่นซื้อ
กุ้งน้อยมันก็เก้าหนึ่งนี่แหละแม่
เก้าหนึ่งบ่
เออ แต่ว่าแม่ว่าเป็นห้าศูนย์
แม่น
เอามีเก้าหนึ่งนำตัวเดียวก็พ่อจ่อยเด้เก้าหนึ่งนี่
ตัวเดียวกันบ่
แม่น
เออ
กุ้งเน่าเก้าหนึ่งเออแม่นนี่นะ
เออ กุ้งเน่าเก้าหนึ่งไง เออ ฝันคือกันในแท้ยังจำบ่ได้บัดนี้โอ้ย อืม
จำได้
เออ
แม่ปานติแม่แม่ปานฝันนั่นนี่แค่แค่ออกหาศูนย์ติ
อืม
แม่นเคยออกห้าศูนย์ศูนย์ห้า
อืม อืม เพราะเพิ่นนั่นตอนนั้นประมาณซื้อห้าศูนย์ซื้อได้เอามาฝากกันได้อพอไหวบัดนี้
เออ
โอ้ กำลังโทรมาหาเพิ่นพอดี เพิ่น
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเออ
กำลังซื้อลอตเตอรี่พอดี อืม อืมแม่ปานพ่อจ่อย อืม
เคยฝันมันออกห้าศูนย์
โอ้เคยฝันมันสิมันออกห้าศูนย์
แค่ฝันออกหาศูนย์
แม่น แต่ว่าปกติคันฝันเห็นของตายคือว่าเลขที่อยู่จุดนั้นเลยเด้
ครับ
ซ้อมเบิ่ง
อืม
ถ้าฝันเห็นของตาย
แม่นก็คือว่ามันตายโตแล้วเพิ่นเอาของตายให้
เออ
อืม
มันที่อยู่จุดนั้น เนาะ
สิ้นไปสิ้นมันเลยพี่น้องเพราะว่า
อืม
แม่น
แม่ปานเพิ่นฝันลักษณะนี้มันเพิ่นแค่ได้
อื
อืม
ม
หาศูนย์ติ
แม่น
อ่า
แต่ว่าก็เก้าหนึ่งก็เอาเก็บไว้นำ
แม่น
เพราะว่ามันเป็นกุ้งแม่นบ่แม่
เออมันเป็นกุ้งกุ้งตายกุ้งเน่าเนาะเก้าหนึ่งเก้าศูนย์สิ
อืม เออ
อืม
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
อืม แต่ข่อยมันเป็นกุ้งตายนำนะ
เออ
เก้าศูนย์ติ
อืม
อืม
เก้าศูนย์นั่นบ่แม่
เก้าศูนย์มันที่ออกอีกอยู่บ่
กันไว้เนี่ย
กุ้งเน่า
เป็นไปได้เบิดเด้
เออ
ออกบ่หัน
มันออกมาหันติ
อืม
เอากันไว้ยักหน่อยเนาะ อืมของแม่ป่านนี่มักหาศูนย์
แม่น
อืม อย่าลืมหกหนึ่งนำเด้อหัวลงนำเนี่ย
หกหนึ่ง
เออ แต่ว่าของแม่ป่านนี่ขั้นขั้นมันอ่านขั้นฝันสี่ปุ๊บมันเป็นบนติ
แม่นมันที่เป็นบนของข่อยเลขส่วนมากข่อยฝันมีแต่เข้าบนเบิด
อืม อืม
มีบางหนึ่งหั่นละหนึ่งสี่มันลงล่าง
ติอืม บางหันกับฝันคักเนาะ
อืม
หนึ่งสี่ลงลางบัดนี้ฝันว่าหาศูนย์นี่มันจะอยู่บน เป็นไปได้เบิด โอ้เลขตัวนี้งามไปหนึ่งเก่าเก่านี่เนาะ
หนึ่งเก้าเก้า
อืม
เออ อืม
อันนี้พ่อจ่อยเพิ่นฝันเพิ่นบอกสู้
พ่อจ้อยเออพ่อจ่อยเพิ่นฝันเพิ่นเว้าเพิ่นให้แม่ปานเป็นคนเล่าให้ฟังเพราะว่าเพิ่นบ่อยู่
เพิ่นบอก เออ แม่นแม่น
อืม
ประตูจอยเพิ่น
เพราะว่าเพิ่นติดธุระ
เออ
ฝันอืม
มีเก้าศูนย์นำบ่นี่
แม่นนี่ มีอยู่
เออมีลงนำกันไว้หมด เพราะว่า ของ ฝันแม่นเด้แม่ปานก็ได้แตะก่อนก็ฝันจังไดก็ได้อัน อันตอนเฮาอยู่วัดนะ
โอ้วันนั้นเพิ่นก็บอกเป็นโตแล้วสิบสอง
เออ นั่นแหล้ว
ก็ซื้อตัวเดียว
อืม
เออ
มันสิบ่แม่นดอกที่ว่าซั่น
อ๋อ
ซื้อตัวเดียว
คือตัวเดียว
อืม
อืม
ฝากไปเป็นแนวทาง
ก่อนนั้นนี่เลขมันคือบ่งามแท้ซั่น
เออเลขสิบสองบ่งาม
อืมก็เลย
มันออกมาเป๊ะเลย อืม บัดงวดหลังมาอีกบัดนี้
งวดหลังมา
อืม
งวดหลังมาบ่บ่เข้าอยู่นำตู้จอย
เอองวดหลังก็น้ำตุจอย
อืม
ว่าได้
แสดงแสดงว่าเลขอยู่น้ำอยู่น้ำไม่ป่านก็พ่อจ่อยสองคนหมุนกันอยู่นี่แหละติ
เออเลขอยู่อยู่นั่นอยู่นี่แหละว่าอันเพิ่นฝันว่างหันอันซีซีเนาะ
แม่น
ซีซี เอฟซี ประเทศนอกได้หลายล้าน
โอ
เออ้แม่นแม่ปลาได้หลายอยู่
อืม เออได้หลายล้านเลย
เพิ่นได้หลายล้านเลยติ
อืม
อืม
ปิดฮอดบริษัทเลี้ยงลูกน้องเนาะ
ปัดโธ่
พูดแล้ว
ปิดบริษัทเลี้ยงเพิ่นแล้ว
โอ
อืม
เพิ่น้ได้หลายล้าน
เออ
เอาความฝันจากแม่ปานก็พ่อจ่อยนี่แหละติไปติ
เออ เออ
เพิ่นมีโชคมีชัยติอยู่พุ่นอยู่ไกลก็ได้
อืม พองวดต่อมางวดบางหันเพิ่นเลยอ่ำบัดนี้เพิ่นบ่บอก
<laughs>
เพิ่นเพิ่นก็เลยบ่ได้
งวดงวดสี่สองบางหันน่ะติ
เอองวด
มันก็เลยบ่เข้า
เออ อืม
ถ้าเข้าแต่หนึ่งสี่ซื้อบ่ได้เนาะ
เอ้ามันผู้ใดมานี่พ่อจ้อยติ
ลูกชายบ่
ตีลูกชายติอืม
เออ มาแต่ซื้ออะไรอุดร
โอ้ ติมื้อนี้ก็ว่ารถคือหลายแท้ว่าติมันสิตกใจ <laughs> รถมาซ่อมบ่
ฝากไว้เป็นแนวทาง
ครับเป็นแนวทาง
เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางทั้ง
เออ
ครับอืม
ช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางเนาะ
ครับ
ผู้ใดมักก็ค่อยเอาบ่มักก็บ่เอา
ให้ แม่น มักกะจัดขัดกะพาน
แต่ว่าข้อยข้อยก็มักห้าศูนย์แล้ว
แม่ป่านเพิ่นก็ให้แนวทางเนาะครับเนาะ อืมห้าศูนย์นี่
แม่หาศูนย์นี่ติ
แม่น
วงกลมไว้รถบ่แม่
แม่นข้อยมักห้าศูนย์
เออวงกลม มักห้าศูนย์ว่าซั่นว่า
คิดว่าแม่นละ
อืมครับผม อืม
คันมันดังอีหลี
อืมครับมันดังอีหลี
ก็สิมื้อสุดท้าย
เมื่อยามมื้อสุดท้ายแม่ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้แม่เด้อ
เอามื้อนั้นเพิ่นมาบอกมื้อสุดท้ายอีกเด้
ที่ มื้อนั้นก็ได้
อืมมื้อนั้นฝันว่าไปเอาปลาซิวมันบ่เลขมันออกหาหนึ่ง
เออ
หอบเอาหอบเอาคุยกันกับยายหน่อยนะเพิ่นเกี่ยวไข่หอบเอาหอบเอา
เออ
บัดนี้ก็
อืม
เจ้าของก็หอบเอาปลาซิวนะ
อ๋อ
เอามือ
งวดเก้าห้าหนึ่งนี่
แม่น
อืม
บัดนี้เต็มคุละจับคุมาเช้าขึ้นเอ้า ปลาซิวคือมีแตะกุ้งน้ำน้ำบาดนี่ว่าซั่น
เออ
ยายน้อยค่อยค่อยตีว่าอันยายน้อยว่าปลาซิวเจ้ามันเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งบ่แม่นตอนนั้นอยู่ในรอบนี่คือศูนย์หนึ่ง
เออ
อันนี้มันมาอยู่ในรอบข่อยเอามือซ้าวเอามันต้องเป็นหาหนึ่ง
เออ
ถือเลขกันอีกหรือบ่ได้อีก
โอ้
โอ้คนฝันแม่นดี
เห็นว่าสามตัวเลขก็ยังบ่ได้อีก
ตามตัวก็บ่ได้
โอ้มีมีมันมีกุ้งพร้อมมันก็มีเก้าบ่ล่ะ
อืม
เก้าห้าหนึ่ง
เออเก้าหาหนึ่งเต็มๆเลย
อืม
อืม
ป๊าดตัว
พี่น้อง เอฟ ซีเพิ่นฝากไว้เป็นแนวทาง
อืม เอา เอาคุณแม่จับให้แน่อืมอืม เอานะครับเนาะ
นี่ครับพี่น้องเอฟ
อืม
ซี ทุกท่านเพื่อแบบแนวทางครับพี่น้อง
ครับ ครับคือ
แม่ปานทำให้พี่น้องพี่น้องเนี่ย
ตัววงกลมไว้หันขึ้นเนี่ย
นี่ครับพี่น้อง
เน้นๆเนาะเป็นวงกลมไว้หันหาหนึ่งครับพี่ซี่ครับโอ้ยหาศูนย์
ห้าศูนย์ตัว
มัน <laughs> หลุดปากไปในหาหนึ่งเนี่ย
ตัวแนวทางของหนึ่งเก้าเก้านี่เป็นแนวทางพอ
เออ เออ
พอพอจอย
เออพอจอยอืมแฟนเพิ่นนะ
เออ
แม่นแล้วกันหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่ก็เป็นของพอจอย
ครับอืม ครับ
แต่ว่าส่วนหาศูนย์ตัวเน้นตัวหนักของแม่ปานเพิ่นเน้นไว้ให้ก็คือหาศูนย์
อืม แมน แมน
เนี่ยซีนของ
อาสู้
เออ
เพิ่นเพิ่นเคยแม่นนะเนี่ย
เอาเอาหัวลงให้คือหกหนึ่งกันไว้อีกคือกันเอาหัวขึ้นหัวลงไว้ให้นะครับเนาะอย่าลืมเก้าเก้า
แม่น ฝากไว้สู่ สู่สัญจรเด้
แมนอย่าลืมเก้าเก้ากับหกหกเด้อ
ฝัน
เออเก้าเก้า
แม่น
เออเก้าเก้าหกหกหกเก้าเก้าหกเอาหัวขึ้นตัดเอาครับซี่ครับ
แม่น
อ่าทางทีมงานบริตัดไว้ให้เนาะครับเนาะ
พี่น้องไปตัดเอา
อืมครับตัดเอาครับซี่ครับอ้าว
ฝากไว้เป็นแนวทาง
ครับเอา
อืม
หาโชคหาหมานขอบบุญขอบคุณแม่ปานครับพี่น้องเอฟซีเนาะ
ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ปาดหลายครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ผมัสวัสดีครับ
บ
จ้า
ผม